คุณจะชอบไหม ถ้ามีวงเงินสินเชื่อในมือให้อุ่นใจสักหนึ่งวงเงินสำหรับเอาไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน ถ้าเราไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ย แต่ถ้าอยากใช้เมื่อไหร่นะครับ ก็จะเสียดอกเบี้ยตามที่เราใช้จริงเท่านั้น ใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญฟรีทั้งค่าธรรมเนียมแรกเข้า และค่าธรรมเนียมรายปีตลอดชีพ อีกทั้งยังมีบริการโทรสั่งโอนเงินเข้าบัญชี เพิ่มความสะดวกสบายแบบไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยครับ สินเชื่อที่ว่ามามีอยู่จริงและถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสินเชื่อจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านสินเชื่อจากเกาหลีใต้ ที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับ นั่นก็คือ เค บี Financial Group นั่นเองครับ สินเชื่อที่โดดเด่นและน่าสนใจ น่าจะตอบโจทย์คุณในวันนี้ก็คือ นี่แหละครับ บัตรกดเงินสด Cash Joy Easy วงเงินสำรองที่เหมาะสำหรับพนักงานประจำ หรือพนักงานรายวัน หรือเจ้าของกิจการ หรือกระทั่งอาชีพอิสระ ที่ต้องการเงินฉุกเฉินใช้จ่ายยามจำเป็น หรืออยู่ในสถานการณ์เงินสดกำลังขาดมือ หมุนเงินสดไม่ทัน และกำลังมองหาตัวช่วยทางการเงินไว้สำรองใช้จ่ายหมุนเวียน พกไว้อุ่นใจใช้จ่ายยามจำเป็นเท่านั้น สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ด้วยการที่เป็นลักษณะบัตรกดเงินสด วงเงินสำรอง ถ้าเราไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย จุดนี้นะครับทำให้เราสามารถสร้างวินัยทางการเงินที่ดีได้ สอดคล้องกับประโยคที่ว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว หนึ่งในบัตรกดเงินสดที่โดดเด่นในปัจจุบันนี้ ไม่พ้นบัตรกดเงินสด Cash Joy Easy พนักงานประจำหรือว่ารายวันนะครับที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้แล้วครับ หรือว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ที่มีรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้เช่นกันครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ ห้า เท่าของรายได้ หรือสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แบบลดต้นลดดอก เมื่อได้รับการอนุมัติและก็เปิดบัตรนะครับ เราสามารถเบิกถอนเงินสดได้ทันที และที่ย้ำนะครับก็คือไม่กดเงินสดไม่เสียดอกเบี้ย มีบัตรกดเงินสดใบนี้ใบเดียว ก็สามารถกดเงินได้ฉุกเฉิน หรือโทรสั่งโอนเงินเข้าบัญชีก็ได้ อีกทั้งยังสามารถนำวงเงินไปผ่อนสินค้าต่างๆก็ยังได้ ส่วนช่องทางการเบิกถอนเงินสดก็สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นเบิกใช้เงินแบบไม่ใช้บัตร ก็คือบริการโทรสั่งเงินเข้าบัญชี หรือว่าจะเบิกเงินแบบใช้บัตรก็ตาม สามารถถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ได้ทุกสาขาเลยครับ แบรนด์นี้นะครับเขาถูกมิจฉาชีพสวมรอยบ่อยมากเลยครับ ดังนั้นให้ระวังกันด้วยนะครับ พวกเพจปลอมนะครับจะแฝงตัวเข้ามานะครับ อีกทั้งช่องทาง TikTok ช่องทาง ไลน์ โดยที่จะมีการปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ Cash Joy มาหลอกรับสมัครสินเชื่อ บางเคสนะครับเห็นว่ามีการโชว์บัตรพนักงานปลอมให้เห็นด้วยครับ ดังนั้นนะครับที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือ ใครที่สนใจสามารถสมัครสินเชื่อ Cash Joy ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ หรือจะสมัครสินเชื่อที่สาขาทั่วประเทศของเขาตามนี้ได้เลยครับ แบบนี้จะดีที่สุดนะครับ หรือถ้าหากไม่มั่นใจนะ สามารถติดตาม Cash Joy ได้ตามช่องทางต่างๆเหล่านี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ Facebook TikTok ไอ จี YouTube หรือว่าที่เว็บไซต์ของ แคชจอย เขาเลยครับ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งสองห้าแปด ก็ได้ครับผม อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว หวังว่าบัตรกดเงินสด แคชจอย Easy จะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เคยมีตัวนี้ไว้ใช้ครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เปปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ